สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำมาร์กหน้าจากแอปเปิลค่ะ สูตรนี้จะช่วยเรื่องรอยดำรอยแดงรอยสิวนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะมีแอปเปิลค่ะ เราจะใช้ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะขูดแอปเปิลค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ใครสะดวกจะใช้เครื่องปั่นเลยก็ได้ค่ะ เราจะใช้เนื้อแอปเปิลด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเปิลที่เราขูดไว้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งเนื้อและก็น้ำแอปเปิลเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะเตรียมชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่แอปเปิลที่เราขูดลงไปในชามนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ กะเอานะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาได้ค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ วิธีใช้ค่ะ นำมาพอกหน้านะคะ แล้วทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ สามารถทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ สูตรมาร์กหน้าแอปเปิลของเราสูตรนี้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีและอิลาสตินนะคะ ซึ่งจะช่วยปรับสภาพผิวให้อ่อนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ พร้อมกับผลัดเซลล์ผิวนะคะ รอยดำรอยแดงรอยสิวจริงจางไวนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเรามีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากกันอีกบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอลำพูนเนอเจ้า